เมื่อคาบที่แล้วครับสิ่งที่สอนไปคือในเรื่องของ ตัวกลางของเลขาคณิตนะครับอ่ะวันนี้ทวนก่อนครับก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิตลูกพิสูจน์ได้ยังไง เลขคณิต เอาพจน์หลัง ลบพจน์หน้าเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าตัวที่เราได้คือตัวอะไร ผลต่างร่วมสัญลักษณ์คือ d d คือผลต่างร่วมคือเอาตัวหลังลบตัวหน้านะครับเมื่อได้ค่า d นะครับเราจะบอกได้เลยว่าถ้าค่า d เท่ากันเราจะบอกได้ว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิต ทีนี้ถ้ารู้ว่าเป็นลำดับเลขคณิตเราสามารถหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตได้จากสูตร an เท่ากับ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d ถ้าไม่ใช่ลำดับเลขคณิตเขาอาจจะเป็นลำดับเรขาคณิตพิสูจน์ได้ยังไงครับว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเรขาคณิต เอาพจน์หลังหารพจน์หน้าสัญลักษณ์ของเขาคือตัวอะไรลูกมีชื่อว่าอะไร อัตราส่วนร่วมนะครับคือตัว r นั่นเองนะครับเอาพจน์หลังหารพจน์หน้าเมื่อเอาพจน์หลังหารพจน์หน้าแล้วมีค่าเท่ากันนั่นหมายความว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเรขาคณิตเราสามารถหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตได้จาก an เท่ากับ an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ครับสำหรับวันนี้ครับ สิ่งที่จะสอนนะครับก็คือ ลำดับฮาร์โมนิกครับ พูดง่ายๆว่าลำดับฮาร์โมนิกคือส่วนกลับของลำดับเลขคณิตครับ นะครับถ้านักเรียนพิสูจน์ได้ว่าส่วนกลับของเขาเนี่ยเป็นลำดับเลขคณิต นะครับนั่นแสดงว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับฮาร์โมนิก ตามบทนิยามบอกว่าถ้าลำดับ a1 a2 a3 ไปเรื่อยจนถึง an หรือไปอีกเรื่อยๆจะเรียกว่าลำดับฮาร์โมนิกก็ต่อเมื่อ ส่วนกลับของเขาก็คือ1ส่วน a1 เศษ1ส่วน a2 เศษ1ส่วน a3 ไปเรื่อยๆจนถึงเศษ1ส่วน an แล้วไปได้เรื่อยๆจะเป็นลำดับเลขคณิตนะครับอันนี้คือบทนิยามของเขาอ่ะมาดูตัวอย่างครับไม่ยากครับถ้าเราทำลำดับเลขคณิตได้เราก็จะทำลำดับฮาร์โมนิกได้ ตัวอย่าง ที่17ครับลำดับของเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน5เศษ1ส่วน7ไปเรื่อยๆเป็นลำดับฮาร์โมนิกหรือไม่เราก็พิสูจน์ดูถ้าสมมุติเขาบอกว่าชุดนี้เป็นลำดับฮาร์โมนิก ส่วนกลับของเขาต้องเป็นลำดับ เลขคณิตถูกต้องอ่ะหาส่วนกลับของเขาครับ1ส่วน3 1ส่วน5 1ส่วน7ส่วนกลับของเขาเป็นอะไรครับ3 5 7แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ลองพิสูจน์ดูครับว่ามันเป็นลำดับ เลขคณิตไหมหลักการพิสูจน์คือหาค่า d ทำไงครับ เอาพจน์หลังลบพจน์หน้าอ่ะลองเอาพจน์ที่2ลบพจน์ที่1ดูเราก็จะได้5ลบ3เหลือ2อีกสักตัวหนึ่งครับพจน์ที่3ลบพจน์ที่2ครับ เหลือ2เท่ากันไหมครับเท่ากันเขาเท่ากันนั่นหมายความว่าลำดับที่เขาให้มาเนี่ยส่วนกลับของเลขคณิตตัวเนี้ยเป็นลำดับฮาร์โมนิกครับใช่สิ่งที่โจทย์ให้มาคือลำดับฮาร์โมนิก ทันไหม ทันนะอ่ะเอาใหม่ ลำดับ2 1เศษ2ส่วน3ไปเรื่อยๆเป็นลำดับฮาร์โมนิกหรือไม่นะครับอ่ะหาส่วนกลับของเขาครับ2ส่วนกลับของเขาคือ1ส่วน2 1ก็คือ1ส่วน1ก็คือ1ถูกไหมครับ2ส่วน3 3ส่วน2เยี่ยมมากไปเรื่อยๆอ่ะพิสูจน์ซิเป็นลำดับฮาร์โมนิกขอไปครับเป็นลำดับเลขคณิตไหมเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าพจน์ที่2ลบพจน์ที่1 1ลบ1ส่วน2การลบเศษส่วนทำไง ทำส่วนให้เท่ากันด้านหน้าเอาอะไรคูณ ได้2ส่วน2ลบ1ส่วน2เหลือ1ส่วน2อีกสักตัวหนึ่ง เอาพจน์ที่3ลบพจน์ที่2ครับเราก็จะได้3ส่วน2ลบกับ1ตัวหลังเอาอะไรคูณ เอา2คูณตอบ1ส่วน2เท่ากันไหมเท่ากันนั่นหมายความว่าลำดับที่เขาให้มาก็คือ2 1เศษ2ส่วน3ไปเรื่อยๆเป็นลำดับฮาร์โมนิกครับจบ ได้ไหม ได้นะอ่ะสุดท้ายครับ จงหาพจน์ที่13ของลำดับฮาร์โมนิกครับ ก็คือ1เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน5ไปเรื่อยๆ เขาบอกให้หาลำดับ พจน์ที่13ของฮาร์โมนิกใช่ไหมดังนั้นเราไม่มีสูตรของฮาร์โมนิกลูกแต่เรามีสูตรของลำดับเลขคณิตดังนั้นกลับเขาก่อนครับ กลับของฮาร์โมนิกก่อนเราก็จะได้เป็นอะไรครับ1 4ส่วน3 5ส่วน3ไปเรื่อยๆชุดเนี้ยสีแดงของคุณเนี่ยเป็นลำดับเลขคณิต ถ้าชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิตเรารู้อะไรบ้างครับ A1 คือ1รู้อะไรอีก A2 A3 หาค่า d ได้ไหม ได้เอาพจน์หลังลบพจน์หน้าเอาพจน์ไหนลบพจน์ไหน
ลบ
เอา3ลบ2เพราะอะไร ใช่เพราะตัวส่วนเขาทำไมกันแล้ว เท่ากันแล้วครับ เหลือเท่าไหร่ลูก1ส่วน3ได้ค่า d แล้วครับ อ่ะทีนี้โจทย์ถามหาพจน์ที่13ครับเราก็ต้องหาจากลำดับเลขคณิตที่ว่าด้วย an เท่ากับ
A1 บวก A 1คูณ R
n ลบ1คูณ d โอเคถามหาพจน์ที่13ครับให้ n เป็น13แล้วแทนค่า a 1ได้1บวก
13
13คูณ d
1ส่วน3
คูณ1ส่วน3ทำไงก่อน
คูณบวกลบไม่เสร็จก่อน บวกลบทำในวงเล็บ
ทำในวงเล็บก็ได้ครับได้1บวก13ลบ1
12
12คูณกับ1ส่วน3ตัดได้ไหม ได้3ไปได้12 4ครับ อ่ะต่อเราเลยเท่ากับ1บวก4เท่ากับ5เห็นไหมรู้ใจกันแล้วเห็นป่ะ
ไม่รู้
อ่ะวิ อ่ะพจน์ที่13ของฮาร์โมนิกคือ ถูกต้อง1ส่วน5ส่วนใหญ่จะผิดก็ตรงนี้แหละครับ ได้5ปุ๊บตอบ5ทันทีแต่เขาถามหาลำดับฮาร์โมนิกอย่าลืมต้องเป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิตครับก็เลยต้องตอบเศษ1ส่วน5นั่นเองโอเค ทันไหม ติดตรงไหนไหมครับ ไม่ติดลองทำแบบฝึกหัดดูครับ 37,226 ข้อ ทำ2ข้อ ข้อ1และข้อ2โอเคไหม อ่ะ ไม่ยาวนิดเดียวเอง ลงมือทำได้ครับ